เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยังอยู่ในงานปลูกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ บ่ายวันนี้ค่ะ พาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมนะคะ บำเพ็ญคุณบำเพ็ญธรรมของกลุ่มที่ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรามาที่อาคารสีรุ้งซึ่งเป็นอาคารใหม่ที่เราจะจำหน่ายสินค้าในราคาอริยะ ที่อาคารสีรุ้งเป็นอาคารใหม่เลยนะคะ แต่บริเวณนี้ก็คือบริเวณขายน้ำมันพืชค่ะ ซึ่ง เราจะย้ายจากอาคารบวรนะคะ น้ำมันพืชนี่ท่านใดถ้าจะมาซื้อก็ต้องมาที่อาคารสีรุ้งเนี่ยค่ะ ตอนนี้มีทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแล้วก็กลุ่มสามนะคะ เขามาทำอะไรกันคะงานนี้ เรามาดูกันนะคะ <laughs> เจริญธรรมค่ะ อยู่ <laughs> อยู่กลุ่มไหนคะ
กลุ่มสองค่ะ
กลุ่มสองมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เหรอคะ วันนี้ก็มาผูกเชือกน้ำมันพืชค่ะ
<laughs> มางานปลูกเสกงานนี้ค่ะ คิดว่าตัวเองจะได้จะได้ประโยชน์อะไรกับงานปลูกเสกครั้งนี้คะ
ประโยชน์เหรอคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มาใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลย โอ้
เป็นครั้งแรก ประโยชน์ก็คือมาปลุกเสกตัวเอง
อาจะปลุกเสกอะไรคะ เอาอะไรเข้าคะน้ำมันพืชหรือเอาอะไรดี
ปลุกเสกเหรอ อ๋อเริ่มแรกก็คือลดกิเลสของตัวเองก่อน ก็คือเรื่องการกินอาหารนะคะ มื้อเดียวให้ได้นะคะ
มันยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เออ
แต่ว่า ต้องทำให้ได้ก็คือลดลดเราก็วันแรกก็อาจจะกินเยอะหน่อย เพราะว่าเรากลัวหิวใช่ไหมคะวันต่อไปเราก็ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะมันอิ่มเกินไปวันแรกๆก็
วันนี้วันที่สองแล้วเป็นไงคะ ตอนเย็นนี้รู้สึกมันมีการอยากจะเฉียดครัวบ้างหรือเปล่าคะ
ดีขึ้นค่ะ จากจากเมื่อวานนี้แอบแอบไปดื่ม <laughs> ผิดศีลค่ะค่ะ ผิดศีลว่าไปแอบไปดื่มน้ำมะพร้าวแต่วันนี้เราก็จะเคร่งขึ้น ก็จะเพิ่มศีลเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาช่วยพี่น้องเรา นี่ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันที่ผูกเชือกเป็นครั้งแรกนะคะ
ในครั้งแรก โอ้โหครั้งแรกหลายอย่างเลยนะคะ
ครั้งแรกในการผูกเชือก ค่ะ ครั้งแรกหลายอย่างค่ะ
ค่ะ เมื่อวานได้มาเรียนรู้นะคะ เพราะว่าในงานตลาดอาริยะเนี่ยค่ะ เราก็จะจำหน่ายน้ำมันพืชให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เป็นแพ็คคู่อย่างนี้นะคะ ในราคาอาริยะ ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันพืชราคาแพงขึ้นเขาบอกขวดหนึ่งสิบกว่าบาทแพงขึ้นเลย แต่ว่างานนี้ตลาดอาริยะของเรา สิบสามถึงสิบห้า เราก็ยังจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนอยู่นะคะ อนุโมทนาค่ะ ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆ ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องของเราสามกลุ่มเลยนะคะ ที่จะมาช่วยกันแพ็คน้ำมันพืชค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านสมณะนะคะ ท่านสมณะนี่ดิฉันจะขอไปกราบท่านสมณะทุกรูปกันนะคะ กราบนมัสการ ค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับท่าน ท่านอนุตตโรนะคะ มาจากทะเลธรรมค่ะ ท่านคะงานนี้นะคะ ญาติโยมเนี่ย ท่านคิดว่าหลังจากที่พ่อครูไม่อยู่เนี่ย ควรจะปลูกเสกอะไรให้กับญาติโยมมั่งคะท่าน
ก็คิดว่าเมื่อ พ่อครูไม่อยู่เราก็ยิ่งต้องเร่งความเพียร ทำให้กิเลสให้หมดให้ได้ ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้คือ เป็นรูปที่พ่อครูว่าเป็น ชุมชน อนาคามีเนี่ยยิ่งยิ่งพ่อครูให้ค่าเรา เราก็ต้องยิ่งเร่งความเพียรทำให้กิเลสลด ตามที่พ่อครู ให้นิยามมาไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะยิ่ง ถ้าไม่มีรูปรอยที่พ่อครูจะมา หาเราเนี่ยถ้าถ้าเราไม่รักษารูปรอยไว้นะพ่อครู ก็ไม่รู้จะไป หาที่ไหน เพราะฉะนั้นก็ต้อง อย่างน้อยก็รักษารูปธรรมรักษารูปรอย และก็กิเลสที่เรา ยังมีอยู่ก็พยายาม ทำให้สิ้นอาสวะให้ได้
งานนี้จะช่วยช่วยให้เราเห็นกิเลสตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราเพิ่มมาที่ศีลเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
ญาติโยมนะคะก็การลงงานก็จะมีท่านสมณะท่านสิกขมาศนะคะเป็นที่ปรึกษาซึ่งก็จะมีทางญาติธรรมเก่าแล้วก็ญาติธรรมใหม่ด้วยนะคะที่ว่ามามาช่วยกันตรงนี้ค่ะเราเจอญาติธรรมใหม่เมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราเจอญาติธรรมเก่าอาโก้ไปไหนอาโก้ไปไหน <laughs> จะคุยกับอาโก้เพราะว่าเมื่อกี้เราเราคุยกับ ญาติธรรมใหม่เลยนะคะมา มางานปลุกเสกครั้งแรกแต่คนนี้มางานปลุกเสกกี่ครั้งแล้วคะ <laughs> นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไว้อาจารย์
อ่า เดี๋ยวจะตามตามอาโก้ไปนะคะ อ่า จะทำค่ะอาโก้นะคะจากลานนาอโศกค่ะ เมื่อกี้คุยกับญาติธรรมใหม่เพิ่งมาครั้งแรกแล้วมาทำครั้งแรกเลยเขาก็จะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่สำหรับอาโก้เนี่ยญาติธรรมเรามาปลุกเสกเราปลุกเสกครั้งไม่ถ้วนแล้วเนี่ย อาโก้คิดว่างานเนี้ยเปลี่ยนมันจะต้องเราจะต้องปรับปรุงอะไรตัวเราบ้างในฐานะที่เราไม่อยู่แล้วเนาะพ่อครูไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งอะไรที่เรา จะพัฒนาตัวเองยังไง
พัฒนาตัวเองไงอะย้อนอดีตตอนเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง แล้วก็ดู <laughs> แล้วก็ดูว่าตัวเองอะจากอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ย เอ่อสามสิบกว่าปีมาแล้วจะสี่สิบปีแล้วเนี่ย ยังรักษาความความเข้าอโศกครั้งแรกอะด้วยความยินดีเอ่ยแล้วก็ให้ความร่วมมือกับหมู่กับกลุ่มไปเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ตัวนั้นยังอยู่ไหม
อืม
เอ่อแต่ว่ามาสัมผัสแล้วเรายังอยู่ ความทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยอะความยินดีความอะไรที่ที่ที่จะอยู่บนหมู่กลุ่มนี้แหละ ไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่ม แรงแห่งเพียรนะเนาะ ในอายุหกสิบสองจากอายุยี่สิบห้าน่ะ เนี่ยตอนเนี้ยที่จะเห็น
นับไม่นับไม่ถ้วนแล้ว <laughs> มาครั้งที่เท่าไหร่
<laughs> ใช่ค่ะ ความยินดีนะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม
หามันยินดีเสมอเลย
มันเต็มมันเต็มตลอด
ไม่ว่า ใช่เต็มตลอดไม่ว่าอายุจะเยอะเท่าไหร่อ่ะน่ะเหลือแต่ว่าเมื่อมาสัมผัสจริงแล้วเนี่ยเราจะต้องมาประมาณตัวเลยว่าเฮ้ยเมื่อเมื่อเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้วกับตอนนี้ไม่ใช่แต่ความยินดีเท่าเดิมแต่ว่ามาประมาณตัวให้ให้รู้สึกว่ารู้ฮักรู้เพียร
สรีระสังขารแล้วนะ
ถูกต้องค่ะอันเนี้ยนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่ที่ชัดเจนในในการอยู่วัดมาคนเก่าสามสิบแปดปี
มีมีสิ่ง
และยังทำเหมือนเดิมเลยนะคะให้ให้ความร่วมมือกับหมู่กับกลุ่มเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหมือนตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยไม่ใช่แล้วแหละ
เหมือนเดิมเนาะ อ่าแต่สิ่งที่ได้คือจิตใจเราเหมือนเดิมความยินดีมีพลังเหมือนเดิม
อ่า อืมโหเหมือนเดิมเลย
ทีนี้มีคนสงสัยนะอาโก้เขาบอกว่าการปฏิบัติธรรมมางานปลุกเสกมางานพุทธาของชาวอโศกอ่ะทำไมต้องมานั่งมัดเนี่ยมัดน้ำมันพืชต้องมาขนทรงขนทรายทำไมไม่ไปนั่งหลับตาใส่ชุดขาวอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้วล่ะค่ะการให้เนี่ยเราก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือฐานเป็นรูปธรรมเนาะแบบนั้นนังใสจะไม่ได้ช่วยคนไม่ได้สามโลอะ <laughs> สามโลนะที่ว่าอะไรอะยุคนี้มันยุคประชาธิปไตยที่ให้สามโลเนาะเอ่อเกื้อกูลใช่ป่ะให้ความสุขเกิดขึ้นสุขที่แท้เนาะเอ่อสุขแห่งการอะไรสามโลจำอะไรบ้าง อะไรมั่งล่ะพระหุเอ่อเอ่อโลกาอะไรเนี่ยแหละ
อ่าโลกา โล
อ่า
โลกุตระ
ฮะ ยุคนี้มันมันมันเข้าใจแล้วมันต้องใช้สามโลค่ะอันในอดีตมันใช้ไม่ได้นะคะอันนั้นนะช่วยช่วยเหลือสังคมไม่ได้ช่วยโลกไม่ได้
พหุชนะหิตายะพหุชนะ
โดย โดยโดยการในการทำตามคำสอนของพ่อครูแล้วก็ทำตามที่พ่อครูพานำมาเนี่ยเราเห็นผลแล้วแหละ
นะถูกต้องแล้วทางนี้
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยชัดเจนเลย
ชัดเจนแล้วอาโก้ก็ชัดเจนแล้ว
มันชัดเจนเลย
ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าจนหกสิบสอง
<laughs> ไม่มีอะไรสงสัยเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่สงสัยตรงที่ว่าแรงแห่งเพียรที่จะทำตามที่พ่อครูสอนหรือทำตามที่พระเจ้าสอนเนี่ยเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ตามนั้นเลยไม่สงสัยเลย
เอาตามนั้นเลยไม่สงสัยอะไรแล้วเดินหน้าลุยอย่างเดียว
<laughs> ใช่
อ่าขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาค่ะอาโก้ค่ะเนี่ยค่ะงานนี้นะคะในงานตลาดอาริยะค่ะท่านผู้ชมที่ต้องการน้ำมันพืชนะคะซึ่งตอนนี้ถือว่าน้ำมันพืชได้ขึ้นราคากันต่อขวดนี่ขึ้นไปสิบบาทเลยนะคะแต่งานตลาดอาริยะเราก็จะมาขายในราคาขาดทุนเลยค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมต้องมาอยู่ที่บริเวณอาคารสีรุ้งแห่งนี้นะคะแล้วก็จะจำกัดท่านละสองขวดนะเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ไม่สงสัยอะไรเลย
อ่าสองขวดอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะแบ่งปันให้ทั่วถึงของแต่ละท่านนะคะเนี่ยค่ะก็ขอเชิญได้นะคะที่งานตลาดอาริยะวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ